ไหมคะ
ได้ยินแล้ว
โดยเบื้องต้นนะคะพี่มีความผิดก็คือใส่ชุดแก๊งของบีซีเรียสซึ่งเป็นสมาชิกที่ขึ้นกับแก๊งในสภา
ครับผม
คือจุดประสงค์หลักที่พี่แจ้งมาก็คือว่า พี่ไม่รู้แล้วก็ใส่เพื่อแบบไม่รู้ว่าเขามี story หรือว่ากำลังตีกันอยู่ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับจะ ตอนแรกอะเห็นเขาชุลมุนกันใช่ไหมเลยก็เลยจะไปดู
อืม อ่าฮะ
แล้วใส่ไปดูเพราะว่า ก็คือ ที่ใส่ไปดูอะ
ว่า
เพราะว่าผมอะเคยใส่ชุดนอกไปแล้วแล้วคราวนี้จะโดนตีเลยใส่ชุดนี้เข้าไป
หมดแล้ว หมดแล้ว
อ่าแล้วไม่คิดหรอกคะว่าถ้าใส่ชุดเนี้ยถ้าโดนจับอ่ะคือยังไงก็โดนแน่ๆเพราะว่าเราก็เคยอยู่ในแก๊งมาสักระยะหนึ่งนะ
อ่ะ เดี๋ยวอังจะพูดให้
กฎมันก็มีอยู่แล้ว
โอเค
คือตอนเนี้ยมึง
เดี๋ยวอังจะพูดให้เห็นภาพ
เออเหมือนเขาเจตนาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยน
ไม่ตั้งใจเปลี่ยนครับผมยอมรับ
เดี๋ยวพี่หนูพูดให้เขาเห็นภาพ
อืม
อย่างเช่นพี่ใส่ชุดใช่ไหมพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ฝั่งที่เขาเห็นคือฝั่งตรงข้ามที่ไม่ใช่แก๊งเดียวกันกับคุณหรือที่ไม่ใช่แก๊งเดียวกันกับบีซีเรียสแล้วคุณใส่ชุดแก๊งนี้ไปแน่นอนว่า มันผิดแบบแน่นอนนะคะแล้วยิ่งเห็นเป็นชลมุนอยู่แล้วถ้าเป็นอังจะรีบไปเปลี่ยนโดยทันทีและจะไม่ลังเลด้วยซ้ำว่าจะโดนตีหรือไม่โดนตี นี่คือความคิดของอังฉะนั้นความคิดที่พี่ให้มาเหตุผลข้อนี้มันไม่มากพอแน่นอนค่ะว่าต้องโดน
ครับ ครับครับครับ
สองเรื่อง painkiller ที่พี่มีติดตัว ที่ยังสอบสวนไปเบื้องต้นพี่ตอบว่า
อืม
ได้หลังจากโดนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ซึ่งในกฎของสภาเขียนบอกไว้ว่า painkiller เป็นสินค้าที่จำหน่ายได้เฉพาะสมาชิกในสภาเท่านั้น นั่นมันก็หมายความว่า ต้องเป็นคนในสภาเท่านั้นที่ใช้ได้แต่พี่เป็นคนนอก
อ่า
และที่สำคัญ พี่ได้มาฟรีจากบีซีเรียสถูกไหมคะ
ครับ
และพี่พูดอีกว่าพี่ได้ตอนที่พี่ไปเล่น AirDrop อันนี้อังก็เลยจะสอบสวนเพิ่มเติมว่าตอนที่พี่ไปเล่น AirDrop อะค่ะ พี่ขอ painkiller เขาเพื่อที่จะเล่นกับเขาหรือเล่นคนเดียว
ไม่ครับคือ ผมอ่ะ ผมมาขอมาแบบว่า คือไม่ได้ตอนแรกจะเล่าให้ฟังก็คือ จะไปเล่น AirDrop เขาเลยให้มา แค่นั้นแล้วก็ไปเล่น แล้วไปเล่น AirDrop ปกติก็จะไม่ต่อยกับคนไม่ต่อยคนที่รู้จักอยู่แล้วใช่ไหม แต่ผมก็ไปนะแต่ผมก็ขับรถไปคนเดียววงต่อยเสียเงิน
อยู่ค่ะฟังอยู่
เออ
พี่บอกว่าพี่ขับไปเล่น AirDrop คนเดียว
ไอเบจดบันทึกจดบันทึกด้วย
ถูกไหม ไอเบเบจดด้วยนะที่พี่ถามเขาไปเมื่อกี้ ถูกไหมคะ
ครับ
ให้น้องมันทำงานหน่อยวะ
แล้วพี่ใช้อะไรในการเล่น AirDrop อะค่ะ
หมัดเปล่าครับมันใช้ไม่ได้ไหมฮะ
อาวุธ
สมัยที่มี AirDrop สีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะมันเล่นได้แต่หมัดใช่ไหม
อ๋อพี่ไปเล่น AirDrop สีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โดยตรงนี้ พี่มีหลักฐานไหมคะ ซึ่งพี่ไม่มีหลักฐานถูกต้องไหม ยืนยันไม่ได้ ว่าพี่ไม่ได้ใช้ painkiller เพื่อไปเล่น AirDrop กับแก๊ง BC ที่ให้ painkiller ของคุณมา มันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ฉะนั้นอังจะขอเป็นหลักฐานปัจจุบัน แล้วก็ขอดูข้อความล่าสุดในมือถือครับ
เดี๋ยวขอดูตัวหน่อยสิ
ได้ครับได้แต่ ผมไม่มีโทรศัพท์นะขอโทรศัพท์ด้วยครับ
ขออนุญาตลวนลามนะจ๊ะอ๋อไม่มีอะไรเลยเหรอบัตรประชาชนเราไปไหนอะ
อยู่ในตัวไง
หึในกระเป๋าไม่มีเหรอ
นี่
ค้นไม่เจอน่าจะต้องปล้นปะ
มันค้นไม่เจอปล้นก็ไม่เจอเจ๊ปล้นก็ไม่เจอ
อ๋อมันเป็น item ที่ไม่เห็นแล้วใช่ไหมน้าบอกไม่ไหวไม่ไหวอืมเช็ค message ล่าสุดได้ไหมนั่นน่ะ
เอาโทรศัพท์ให้ผมสิครับเดี๋ยวผมแคปให้
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูหน่อยละกันกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
202ครับ
อ่าขอที่คุยเออหน้าแค่หน้าคุยล่าสุดเฉยๆอะครับไม่ต้องกดเข้าไปในข้อความก่อน
เดี๋ยวผมส่ง ได้ครับเออผมต้องส่งที่ไหนอะ
99515
พี่เวฟเดี๋ยวเรียก
หึ
ตัวแทนแก๊งพี่มาฟังแบบเดี๋ยวสอบสวนแก๊งพี่ต่อครับ
อ่าได้ครับ
ได้ครับ
เอามาทั้งแก๊งเลยปะ
สักห้าหกคนก็ได้ค่ะพี่
อืมไม่แต่หลักฐานมันทนโทษอยู่แล้วคนดูมันโดนอยู่แล้วแหละเราจับไม่ได้ค่ะหนังคาเขาไง
ส่งไปแล้วนะเห็นหรือยัง
อ่าส่งแล้วใช่ไหมขออนุญาตเอาคืนนะ
ครับผม
ครับ อืมอ๋อนี่เราไม่ได้คุยกับใครเลยเหรอ
ใช่ครับ
เกลี้ยงเลยนะ
ปกติ ปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าไม่ได้เข้าประเทศอยู่แล้วครับประเทศนี้ปกติเข้ามานานๆทีอย่างเงี้ย เข้าทีหนึ่ง
อ๋อนี่แล้วอันนี้ กี่วันแล้วอะคะที่ไม่ได้เข้าหรือว่าเพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาวันนี้เหรอ
ใช่ครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้
อืม โทรเข้าโทรออกก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยเหรอพี่
เอามาให้ดูไหมเดี๋ยวเอาให้
ไม่มี อืม
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน กระเป๋า 202
คือหลายอาทิตย์อะเข้ามาทีหนึ่ง
ขาวโพลนจ้ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลย
อืม เอาไม่มีใช่ไหม โอเคครับ งั้นก็ตาม หลักฐานที่มีแล้วกันซึ่งแรป
โอเค
ไม่รู้อยู่แล้วก็คือหนึ่งเนี่ย เรื่องเสื้อผ้าสองเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ
อืม
ก็จะโดนเป็นสองข้อนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ ส่วนอีกข้อเราจะตัดทิ้งเลยเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
อืมอันนี้เดี๋ยวไม่มันจะไปโดนของฝั่งBC ไงจะโดนอ่ะ
ใช่ ก็คือหลัก
อืม
ว่า
ฐานข้อสามที่จะโดนก็คือ
ฮัลโหลอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างคือมันต้องเดินเข้าเหมือนห้องประชุมวันนั้นที่
คือจริงๆอ่ะคนในสภามันช่วยคนนอกได้นะแต่เผอิญผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งให้อ่ะมันเป็นของต้องห้ามแค่นั้นเอง
ใช่คือโชคเดินเข้ามาห้องประชุมใช่ปะประชุมที่วันนั้นเราประชุมอะแต่ว่าในมันจะมีรูปภาพทางซ้ายมืออะเดินทะลุรูปภาพมา
อืม
โอเค
อืม
เดี๋ยวผมได้มานานละ
มัน นานนานนะคะคำว่านานมันคือมันหลังจากตรงนั้นนะคะพี่ซึ่งสภามันก็มีมานานแล้วเหมือนกัน
อ่าผมอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ค่ะ แล้วกฎข้อนั้นมันก็มีมานานแล้วเหมือนกัน
ตอนที่ได้เดี๋ยวนะ ตอนที่ได้มาตอนนั้นเขาโดนอะไรนะอังตอนนั้นนะ
นะคะ
คือของที่เขาได้มาตอนนั้นอะ คือตอนนั้นก็ยังอยู่แก๊งไหมไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ผมไม่เคยมีแก๊งเลยครับ
ถูก
อ๋อไม่ได้อยู่แก๊งBC เก่าใช่ไหม
ไม่เคยมีแก๊งเลยครับ
อ๋อโทษทีโทษทีนึกว่าอืม
ในส่วนนี้พี่ฮาร์ดจะโดนเป็นชุดแก๊งอะค่ะ
เสื้อครับ
ใช่
อ่า
ส่วน Painkiller คนที่โดนจะเป็นในส่วนของแก๊ง BC ค่ะ
ครับครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยมันจะมีตอนที่เราไปอยู่ในเหตุการณ์ อันนี้ใช่ไหมซึ่งทีเนี้ย และเราไม่รู้ด้วยว่า คุณ ได้ ช่วยเหลือหรือว่า ทำอะไรบ้างในตอนที่เขามี story ด้วย
อือฮึ
แต่ประเด็นคือเขาเจอในจุดเกิดเหตุ
ใช่
ครับ
ซึ่งมันเราก็ไม่สามารถเช็คได้เหมือนกันว่า คุณช่วยจริงหรือคุณไปยืนอยู่เฉยๆแต่มันโดนจับมาคาหนังคาเขาอะมันก็
เอา ใช่ เอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวสั้นๆเลยพี่แรป
เขาก็ต้องโดนช่วยเหลือ
ใช่มันต้องโดนช่วยเหลือตรงที่ว่า
อืม
คุณใส่ชุดแก๊งไปอยู่ในเหตุการณ์ที่คุณใช้คำพูดว่ามันชุลมุน ซึ่งตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเขากำลังมี story หรือว่ากำลัง
กำลังมี story แต่ยังไม่ได้เริ่มตีเลยนะคือมันจะนับเป็นช่วยเหลือด้วยเหรอแล้วมันก็ไม่มีใครที่แบบว่ามาร้องหรือเห็นว่าเอ๊ะตี
สู้กันอยู่
ไม่แต่
อยู่นะแล้ววิ่งเข้ามา
ไม่แต่
ของเขา
ช่วยอ่ะ
โดนฝั่งนู้นอุ้มมาส่งเองไง
ใช่พี่เฉินที่พี่เฉินบอกก็คือโดนอุ้มมาแล้วพี่เฉินถามชัดเจนแล้ว
ถามชัดเจนแล้วอ่ะ
ว่าใช่คนของพี่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่เขาไม่ก็คือไม่ใช่คนของพี่ไง ถูกไหมก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือพี่ไง
ถูก แต่เขาเลือกที่จะใส่ชุดนี้ไงแล้วอีกอย่างความสัมพันธ์ก็คือเบฟเคยให้ของเขาด้วยมันก็เลี่ยงกันไม่พ้นอยู่แล้วอะ
แล้วคืออ่ะถ้าเบฟถามว่าเขาถ้าสมมติว่าจะเอาช่วยเหลือนี่คือเขาช่วยเหลืออะไรเบฟปะ
ต้องถามว่าที่พี่เฉินอุ้มตอนนั้นเขาอยู่ตรงไหนถ้าเขาอยู่ในตึกพี่แล้วใส่ชุดพี่อ่ะอันนี้โดนเลยนะคะพี่เป๊ป
อ่าฮะ
อืมใช่ใช่ถ้าเหตุที่เขาแบบชุลมุนเขา
ใช่ต้องเรียกพี่เฉินมาถามครับ
นัวเนียกันอะไรอย่างเงี้ย
โทนี่โทนี่เป็นคนไอ้นี่
รู้สึก
งั้น
ให้พี่โทรหาโทนี่ไหม
เออเอาโทนี่มาหน่อยดิ
ไม่ได้นัวกันเลยนะเมื่อกี้
ยังไม่ได้ตี
ตามไหมหน่อย
ยังไม่ได้ตีกันเลยนะ
กันเลย
ตามไหมหน่อย
อังยืนอยู่ตรงนั้นนี่อังก็น่าจะเห็นปะยังไม่ได้ตีกันเลย
ใช่ใช่
ผมเห็น
เขา
ใช่
ภาพสุดท้ายอ่ะ
ไม่ขึ้นมาสักคน
ผมเห็นภาพสุดท้ายอะที่ผมเห็นอะผมกระโดดลงตึกไปแล้วผมก็วิ่งออกไปเลยแต่ว่ายังไม่มีตีอะไรเลย
มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะค่ะมันจะตีก่อนตีหลังแต่มันอยู่ในช่วงเวลานั้นนะแล้วก็อีกอย่างที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของเขตแต่ไม่ใช่ว่าคนนอกจะไปไม่ได้
แต่
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่วันเนี้ยมันมีไอ้เนี่ย ไอ้ตู้เขตเข้ามาวันแรกด้วย มันก็ไม่ควรที่จะให้คนที่ไม่ได้อยู่ในเขตยืนอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเหตุ ลูกหลงกันอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบเขาปล้นขึ้นมาแล้วมันไม่มีของอ่ะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าบวกกับฮาร์ดไม่ได้ใส่ชุดแก๊งแล้วไปอยู่พอดีจังหวะที่แบบคุณได้ให้เหตุผลได้ว่าผมมาหาเฉยๆหรือผมมาซื้อของอะแค่เนี้ยมันจะจบเลยแต่มันประจวบเหมาะที่คุณใส่เสื้อBCด้วยไง
ในส่วนนี้อ่ะพี่เว็บเดี๋ยวอัง ขอฟังเหตุผลคนที่จับตัวนี้จับตัวพี่ฮาร์ดมาส่งก่อนดีกว่านะคะพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวหนูโทรเรียกพี่โทนี่มา
เออเรียกมาก็ได้
เรียกพี่เฉินดีกว่า
อืม
แต่พี่โทรเรียกให้แล้วกัน
เฮ้ยหนูโทร
คุณสภาผมหิวอ่ะ
อืม เออบอกไปเลยครับ
202ครับ
เนี่ยก็จะมีสามข้ออะที่โดน
อืมอะไรครับผมมีคำถามนะ
ครับ
เหมือนกับตอนที่เขาประกาศเห็นนะที่เราเขาประกาศว่า ประชาชนก็สามารถเข้ามาขโมยของในตู้ได้ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่เข้าได้ค่ะก็คืออย่างที่แลบอกแต่บังเอิญก็ไปใส่ชุดBC ไง ก็เหมือนที่แลให้เหตุผลนะถ้าเขาบอกว่าผมเข้ามา ผมเข้ามาเฉยๆอะเพื่อที่จะมาแย่งตีตรงนั้นอะมันเป็นที่ฉวยโอกาสได้แต่บังเอิญเขาใส่เสื้อไง
อืมเขาโดนอะไรบ้างครับ
ใช่ อันนี้เขาจะโดนเนี่ยเสื้อผ้าละเสื้อผ้าแล้วหนึ่งแล้วก็บวกกับมีผลิตภัณฑ์
อ๋อฮะ
ภายใต้ของสภาด้วยที่แบบที่ชัดเจนสองข้อ
ครับ ครับ
ไอผลิตภัณฑ์นี่เท่าไหร่อะแล็บ
ไอผลิตภัณฑ์ใช่ไหม อันเนี้ยคือแล้วต้องบอกก่อนว่ามัน เคสเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อน
กฎมันคลุมเครือด้วยแหละผมว่า
อือฮึ
มันถามว่ามันคลุมเครือไหมอ๋อมันถูกตรงที่เล็บ
ใช่
บางทีบางอย่างอะเล็บไม่ได้เขียนหมดอะเพราะว่า
อ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เล็บเขียนไปมันก็เอามาจากที่แบบว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนอะ
แต่จริงๆเราก็เข้าใจ
แต่อันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ตามที่อ่านนะครับตามกฎที่ออกมานะ
อะ case study เนาะ
อ่าเข้าใจค่ะแต่ว่ามันก็บอกอยู่แล้วว่าเราจะสามารถจัดจำหน่ายอ่ะให้คนที่มันขึ้นทะเบียนเท่านั้นไงไม่งั้นอ่ะก็มันก็เคยมีนะเคสแบบถ้าเอาของไปของเราอ่ะไปขายให้คนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอ่ะความหมายของคนที่ขึ้นมาในสภาก็ไม่มีความหมายอะไรเลยไง
ง่าย
เดี๋ยว
ใช่แต่ตอนแรกอะคือเบบไม่รู้ไงเบบเข้าใจว่าห้ามเอาของ
อืมแ
กำลัง
ในกุญแจ
ค่ของ
ใจ
แดงอะไป
ในกุญแจแดง
ในการสอบสวน
ขาย
ใช่
งับ
แล็บก็เลยไม่รู้
มัน
มันเป็นผลิตภัณฑ์
แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ไปขายด้วยเอาไปให้ใช้
นะคะ
อืมมันเป็นที่เราเองอะค่ะเขียนไม่ครอบคลุมแต่ว่าไอ้ส่วนของด้านบนอะมันเขียนอยู่แล้วว่าเราจะจำหน่ายให้เฉพาะคนที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้น
เออ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาไม่ได้ซื้อด้วย เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับแรปมาซื้อแรปไม่สามารถจำหน่ายให้เขาได้อยู่แล้ว
อุ๊ยเครียดกำลังจะตาย โชคดีดีปะ ปั๊มเบบด้วยนะคือพี่ตายแน่
Hey, wake up.
กินข้าวทันไหมอ่ะ
ไม่มี
ใครวะ
ฮอกช็อป
แต่ข้าว
กระเป๋าเลข
กระเป๋าเลข233ครับ น้าจะมาหรือยังอะ
โอ้ในส่วนเอ้ย223แล้วพี่
233
เดี๋ยวในส่วนของข้อ3อะค่ะเดี๋ยวหนูขอพยานจากฝั่งที่เขาจับมาก่อนยังไม่ตัดสินเพราะว่า
โทนี่ไม่รับด้วย
ข้อสามคืออะไรอ่ะอัง
อ๋อที่แบบว่า
ช่วยเหลือแก๊ง
เขามาช่วยเหลือแก๊งพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันเนี้ย
ไม่ทำเลยดิ
ใช่
คือ
จะช่วย
ใช่
สิ่งคนที่จะบอกว่าข้อนี้เขาจะโดนไม่โดนก็คือคนที่อุ้มเขามา
เหลือได้ไงวะ
ใช่ครับต้องถามครับว่าเขาลงไปตีหรือว่าทำอะไรหรือเปล่า
ใช่
อืม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ต้องถาม
ไม่แต่จริงๆถ้าเขาไม่ได้ใส่ชุดแก๊งอ่ะมันจะไม่เป็นไรเลยนะ
นั้นค่ะ
ไม่เป็นไรแต่สรุปวันนี้คือใส่มาแล้ว
อันนี้รับผิดเรื่องชุดแกงครับอันนี้มันเห็นต่อหน้าต่อตาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้มีข้อกังขาอะไรก็คือผิด
จริงเหรอโชค
ใช่ครับ
เอาง่ายๆเลยถ้าอ่านตามกฎนะพี่สินค้าหรือว่าของในกุญแจแดงอ่ะมันก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลประโยชน์จากการที่เราขึ้นสภามาถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นการที่จะเอาให้คนนอกสภาใช้ มันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ถึงได้บอกไงอังว่ามันคลุมเครือครับมันก็เลยเข้าใจไม่ตรงกัน
โอ้ยก็เขาบอกแล้วก็ไม่ได้เคารพสภาครับเขาเคารพคน
อันน่าจะเป็นผิดที่อังด้วยล่ะค่ะที่ไม่ได้โปรเทคกับพี่แล็บในช่วงแรกเพราะว่าอังก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวต่อ
และอีกอย่างแรปไม่อยากแรงด้วยพอแรง
เข้าใจครับ
ไปนี้เดี๋ยวจะช่วยกัน
ไปเดี๋ยวไม่ชอบแรปอีกไง
เพราะแต่ละกฎมันก็มีช่องโหว่อยู่แล้วแหละมันต้องเกิดเรื่องก่อนมันถึงจะค่อยป้องกัน
ให้ครอบคลุมกว่านี้ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
เงาไม่เกี่ยวหลังบ้านครับมันเป็น
เดี๋ยวเย็ดท้องแล้วค่อยแก้แป๊บนึง
เงาแค่ใน IC เท่านั้นนะเช็คได้ในไอซี
อ๋อเห็นภาพไหมล่ะเห็นภาพเลย
เห็นภาพเลยเจ๊
แล้วไม่ค่อยอยากมาสืบเลยแรปจะบอกให้พอแร
เออ
ปเล่นตึงเล่นเยอะเดี๋ยวคนมันไม่ชอบอะดิ และไม่อยากทำตัวให้โดนด่าครับช่วงเนี้ย
อยู่ไม่หยุดเลย
ติดต่อได้ไหมน้องอัง
ไม่ได้เลยอะค่ะไม่รับ
หาแป๊บหนึ่ง
ทั้งพี่เฉินแล้วก็พี่โทนี่
น้องในท้องหิวแล้วเปล่าเจ๊
เออ
เออกูยังไม่ได้ขี้เลย
พอแรปเล่นแบบบทไม่ยอมมาด้วยอย่างเงี้ยเล่นบทไม่ยอมเล่นตึงหนาตะ ไม่ชอบกูอีก ไอ้เป็นน้าดีกว่าฮัลโหล
จ๋า
แก๊งเราใครอยู่บ้างอ่ะ
แก๊งเราใครอยู่บ้างมีโทนี่อยู่ครับ
ใช่ เออจะถามไอ้คนที่ชื่อฮาร์ดนี่ไงว่าไอ้ timing ที่ไปอุ้มเขามาคือเขาอยู่ในวงชุลมุนแล้วเขาได้ ต่อสู้ด้วยหรือเปล่าหรือว่า
โทนี่เดี๋ยวต้องถามโทนี่โทนี่อยู่ไหม
ยังไง เออเอามาคนหนึ่งได้ไหม
โทนี่อยู่เปล่า
เพราะว่าตอนนี้เขาเข้าข่ายมันสามอย่างไงเออบอกให้เขามาสภาหน่อย
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้โอเคครับ โอเค
ครับผม แว่นก็เท่เลย น้าบอกไม่ไหวอะน้าไปนอนแล้วว่า <laughs> สู้ๆกับเจพักบ้างนะจ้า <laughs>
อังสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตอนที่
ครับ
ภาพจำสุดท้ายอะค่ะ
อือฮึ
คุณไปยืนอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ยืนอยู่ในซอกข้างๆตึกครับเพราะว่าผมตกมาแล้วผมวิ่งหนีไง ผมรู้ว่าผมใส่ชุดแล้วผมน่าจะโดนอ่ะมันบอกเห็นเขาตะโกนมาด้วยเห็นเขาตะโกนมาบอกว่า เฮ้ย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 BC ล่วง BC ล่วงผมก็วิ่งตีนแตกเลย
แล้วก่อนที่จะตกลงมายืนตรงไหนคะ
ผมยกล้ออยู่ข้างบนตึก
อุ้ยใจเย็นคนดูอย่าเพิ่งด่าเขาขนาดนั้นเลยนะ
ฮัลโหลค่ะพี่
มันอาจจะเป็นเรียกว่าแผนเขาก็ได้
อ๋อใช่ค่ะน้องยังไม่ว่างนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งไปว่าเขาเลยนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
มามีมาไหม
ไม่มี
แต่พี่โทพี่บิลลี่บอกโทนี่อยู่
ไม่หรอแต่ไม่รับ
ไม่รับสายมึงหรือเปล่า อุ๊
ฮัลโหลพี่โทนี่ครับ มาสภาตอนนี้ได้ไหมครับ โอเค
เขาคิดว่าสภาทวงตังค์แล้ว
แล้วไอ้แสงขึ้นไปรอรับด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องนั่งแก้กฎมาอีก
ด้วยความที่อังก็เป็นผู้ดูแลในส่วนของเขต BC อะค่ะ อังยืนอยู่ตรงนั้นอังก็ไม่รู้ว่าคนนี้ใช่คนในเขตหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าก็ใส่ชุดถูกไหม แล้วอังก็ไม่รู้ด้วยว่าใครมาบ้างหรือไม่มาบ้างอะไรเงี้ย
เข้าใจฮะ
นี่คือในมุมมองของอังนะที่อังจะเล่าให้พี่ฟัง
อ่ะฮะ แล้วไงต่อ
แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมาเห็นน่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึ
อังก็เลยอยากสอบถามฝั่งตรงข้ามเหมือนกันค่ะแน่ๆเลยอ่ะเขาผิดอยู่แล้วเรื่องใส่ชุดอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วที่สำคัญเลยเขามายืนในตึกพี่ด้วย
อ่าฮะ
มันก็เลยจะพูดไม่ได้ว่ามายืนดูเฉยๆในขณะที่ใส่ชุดของ BC มา มันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นนะคะพี่เข้าใจได้ไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจปะโชค
เข้าใจอย่ะ
เออเข้าใจไหมเบสฮึ
เข้าใจจ้า
ไม่เรา <laughs> แล้วถามหน่อยแล้วตอนเขาไปยืน
ก็คือผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรที่ผิดก็ยอมรับไปหมดแต่แค่งงไอ้ตรงเรื่องช่วยเหลือเฉยเพราะไม่ได้ทำจริงแค่นั้นแหละก็เลยเดี๋ยวรอถามโทนี่เอาแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะก็เลยหนูก็
ใช่แต่ว่า
ไม่แ
เลยรอ
เหมือนเรื่อง
ต่งงอย่างหนึ่งอะ
painkiller ก็คือพอถามก็บอกแล้วว่าเบบเป็นคนให้เอง
อืม
ห้ามใช้โทรศัพท์สิ
คือก็ว่าไปตามนั้นถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด
นั่นนะคะรอ
เรางงอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้ช่วยเหลือหรือมีอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่เล่นกับกูเลย
อ่ะฮะ
ไปยืนตอนที่ไปยืนแบบเบสไม่สงสัยว่าทำไมเขามาแต่งชุดแบบเนี้ย
โอเค
ไม่คือเราต้องเข้าใจว่าตรงนั้นอะคนมันเยอะมากก็ตอนที่มาคือคนมันชุลมุนกันไปหมดแล้วเข้าใจปะ
อือฮึ
คือแบบว่าคือคนมันเยอะอะเราไม่ได้นั่งดูหรอกว่าใครบ้างอะไรยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือไม่ได้เจอกันก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ใช่คือไอ้รอบที่เว็บไปไฟท์รอบแรกที่ไปตอนนู้นอ่ะคือตอนนั้นคือยังไม่เห็นเลยนะ
ทางนี้เลยครับ
คือแบบแตกเป็นเสี่ยงๆโทรศัพท์ก็โดนปล้น
ครับ
ใช่แล้วคือโทรศัพท์ก็ปล้นพอกลับมารวมตัวกันได้ก็คุยก็ประชุม แค่นั้นเลยตามนี้
โอเคค่ะ
เออเบานรสิงห์เบา
เดี๋ยวเบื้องต้นอังจะถามพี่โทนี่ว่า พี่โทนี่เป็นคนจับคนนี้มาส่งสภาใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
พี่เจอตัวเขาที่ไหนคะ
เจอตัวเขาที่ไหน
ใช่
เขาตกตึกมาครับ
จะตกจากตึกเขต BC ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เจอที่ไหนอีกไหมหรือว่า เจอตรงนั้นตรงแรกเลย
หรือว่าเจอเป็นศพ
อืม เจอตรงนั้นตัวแรกเลยครับ
ไปถึงเจอก็เป็นศพนอนอยู่เลยเหรอหรือว่า
แล้ว
ใช่
ไง
อ๋อแล้วพี่โทนี่ รู้ได้ไงว่าคนนี้ไม่ใช่คนของ BC ก็คือโทรสอบถามเหรอคะหรือว่ายังไง
โทรมาถามพี่เนี่ยแหละ
ใช่โทรไปถามครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใช่คนของพี่
แต่ถ้าเจอก็เจอรอบแรกก็เจอที่ตึกนี่แหละไม่ได้เจอที่ไหนครับ
แต่โดยเบื้องต้นคือเขาไม่ได้แบบว่าทำร้ายพี่ก่อนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
อืม ไม่ได้ทำ ใช่ครับ เขาตกตึกมาแล้วเขาก็วิ่งหนีนะ
ตกตึกวิ่งหนี ตกตึกแล้ววิ่งหนี แต่อยู่ในเหตุการณ์
อันนี้เขาจะโดนอะไรบ้างเหรอครับสอบถามได้ไหม
ในส่วนนี้จะโดนเป็น ใส่ชุดแก๊งอะค่ะแล้วก็โดนมีสินค้าของสภา
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามี barrier อยู่ในตัว
ก็งั้นเดี๋ยวอังจะสรุปเลยนะคะว่า คือหลักฐานที่ฝั่งของเรามี มันก็ไม่มากพอที่จะบ่งชี้ได้ว่าเขาช่วยเหลือพี่ และเราสอบถามพยานเพิ่มเติมก็คือพี่โทนี่ ซึ่งพี่โทนี่ก็ให้การว่าเขาไม่ได้ทำร้ายหรือว่า มีความคิดที่จะช่วยเหลือ BC ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเขาตกตึกมา
โดยเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาแค่ ไปยืนดูเหตุการณ์ แต่ด้วยความที่ใส่ชุดแก๊ง อันนี้เขาก็โดนปรับไปแล้ว แต่เขาไม่ได้มีการช่วยเหลือ BC ใดๆ อังเลยขอสรุป ว่าปรับเป็น ใส่ชุดแก๊งแล้วก็มีสินค้าของสภา ส่วนพี่เว็บก็จะโดนในเรื่องของให้สินค้า ของสภาแก่คนภายนอกที่ห้ามจำหน่ายหรือห้ามแจกจ่ายอะค่ะ
เท่าไหร่หรอ ยังไม่รู้เพราะยังไม่เคยตั้งกฎเหมือนกันใช่ไหม
มันไม่เคยมีใครเอาไปใช้
เดี๋ยวรอนะดีกว่าอัง
แต่อันนี้สรุปคร่าวๆ
ไม่เบบก็ไม่ได้ขายแต่เบบให้
ไม่มันไม่เคยมีใครเอาไปให้ใครไง
ก่อนนะคะ พี่เบฟอังสรุปคร่าวๆก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวรอนะมาอีกทีเผื่อนะเขาแบบว่า
อ่าฮะ
อืม
เพิ่มเติม
ใช่ใช่
ถ้ามีของสภาในครอบครอง
บอสอยู่ไหมครับ
มันน่าจะเด็ดขาดกว่าไง
ตามกฎก็ 50,000หรือเปล่า
ใช่
บอสอยู่ไหมครับ
ไอไอโทษกุญแจ
ไปพักเฉยเลย
น่าจะไปตุยแล้วค่ะ
แดงนี่มันเท่าไหร่อะโชว์อะ
ใช่
อ๋อได้ครับปวดหัวหน่อยแรกอะ
ถ้ายึดตามของสภาก็คือของกุญแจแดง
รอนะดีกว่ารอนะเลย
50,000ก็ใส่ชุด BC ก็200,000
คือมัน
นานะจะเข้ามาไหมแรปวันเนี้ย
น่าจะไม่ครับวันนี้ไม่แล้วต้องวันหลัง
อ๋อแล้วก็คือ
น้ำ
ใช่
เท่ากับ
มายาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวก็ไม่ในส่วนของ BC ค่อยก่อนก็ได้หรอกแต่เอาอันนี้ก่อน
โอเค
เอาคนนี้ก่อนเอาฮาร์ดไปก่อน
ข้อ3ที่บอกว่าจะโดนหรือไม่โดนรอให้น้ามาตัดสินใจอีกทีครับเพราะว่าเขามาใส่ชุดยืนบนตึกอะค่ะพี่
ใช่ใช่เพราะว่ามัน อืม แต่ว่าถ้านายอยู่นะก็คงให้โดนนะเอาจริงๆต้องโดนเลยแหละแต่ว่าแล้วว่ารอนายเขามาพูดให้ เก็ตก่อนดีกว่า กูขี้เกียจพูดละ <laughs>
งั้นก็เอาเป็นรอนะตัดสินใจดีกว่าครับ
อืมครับผม
ใช่ ก็คือรอโอเคเท่ากับแยกย้ายถูกไหม
แล้วพรุ่งนี้ฮาร์ดเข้ามาอีกไหมคะของฮาร์ด จะติดต่อได้อีกไหมหลังจากเนี้ย
ได้ครับถ้าตามผมแล้วผมเข้ามา
อ๋อ
ถ้าผมว่างนะ
โอเค ครับผม
ไม่คือจะต้องคือถ้าสมมุติว่าในส่วนของฮาร์ดอ๋อในส่วนโดนช่วยเหลือเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ คือตอนเนี้ยคือและเรียบเรียงไทม์ไลน์ตรงที่เขาที่แค่ว่าเขาว่าไปยืนทำอะไรตรงนั้นเฉยๆซึ่งอีกอย่างมันถ้าแบบคนเนี่ยคนที่เป็นเหมือนว่าเขตเขต เขตอื่นอะเขามาเห็นอะมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วไงและอีกอย่างมันเป็นเขตอื่นมันจับมาส่งสภาด้วยอะ
โอเคแล้วเอาเป็นว่าคืออันนี้คือต้องรอนะใช่ไหมคือ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จบใช่เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็คือเคลียร์บินเรื่องใส่ชุด คือเรื่องอื่นไม่ต้องพูดแล้วเอาเป็นว่าเข้าใจหมดแล้วตอนเนี้ย
อืมแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ข้อนั้นแล้วกัน
โอเคเอาเราใส่บินเลยไหมวันนี้
เออมันใส่ไม่ได้ค่ะมันต้องจ่ายสดสภาไม่มีบิน
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าเขาไม่มีตังค์ทำไงอะ
ก็ นัดไก่เกลี่ยกับแล้วไปอย่างเงี้ย
ไม่มีตังค์จริงๆนะ
ว่าไง ว่าไง
เราอาจจะถ้าไม่มีตังค์จ่ายเราอาจจะคุยกันทีหลังค่ะเผื่อแบบมีแนว
จะสารภาพเพื่ออะไร
ได้ครับ
ทางออกให้
ได้ครับ
จ้ามึงก็ชอบไปกูตึงเนาะ
กูมึงทะลึ่งเลยสัตว์กูทำแต่งานอยู่มึงไม่เออ
คนที่โดนอะไม่ใช่มึงอะเป็นกูเนี่ยไอ้เวน
เรานัดคุยกับพี่แล็บอีกที
นานแล้ว
ของเจวิปเปอร์ไหม
เออกูจะอำลาแล้วเรื่องเนี้ยไม่รู้หรือไง
แบ็คไม่ขอ
กูเจอมันเนี่ยกูเบื่อ
ชิมก่อน
ให้น้าก็ทำเองแล้ว
เปลี่ยนวิปเปอร์
หมดแล้วใช่ไหมครับครับผมขอไปแล้วนะ
กันนะกูไม่อยากเอาตัวเองไป
ของพี่โทนี่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
อะไรขนาดนี้แล้ว ไม่อยากซิ่งเหมือนแต่ก่อน
ของเบบก็คือยังไม่รู้ว่าค่าปรับเท่าไหร่แล้วก็ค่อยรอมาตัดสินเรื่องช่วยเหลือใช่ไหม โอเคเท่ากับวันนี้เบบไปได้แล้วยัง
ไปได้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะบ๊ายบายฮะ
I show me.